บทที่สิบลับตนาสูตรยานิทะภูตานิสมาคัตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิกเขสัะเพวภูตาสุมนาภระวันตุอะโถปิสักกัจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามธาสพเพเมตังกะโรธะมานุสิยาปชายะทิวาจาระรัตโต จะหะตันติเยพระลิงตัสมาหิเนลขะทะอปะมัตตายังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังระตนนางปณีตังณโนสะมังอธิตะถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ ขยังวิราคังองมาตังปะนีตังยะทัชชะคาสก,กะยะมุนีสมัมหิโตนะเตนะธรรม,มีนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรม,มีและตัณปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยัมพุทธเสยโถปะลิวณนนะยีสุจริงสมาธิมานันตะลิก,กัญยะมาโห สมาทินาเตนสะสโมนะวิชติอิทัมปิธัม,มีรัตนามปณีตังเอเตนสะสัจจนนสุวติโหตุเยปุขาอัฏฐสัตตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหติเตทะขีเนียสุภัสสะสาวกา เอเตเอทขคิเนยาสุคาัตาสาสุคัสาสาวกาเอเตสุนินทานิมหาาัปรานิอิทัมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนัสเจนะสว,วติโหตุเยสุป,ปะยุตตามณสาทันเหนนะนิกานินิกามิโนโคตมะสาสะนัมหีเตปฏิป,ปตาอะมะตังวิไคหะรัทาภุมุ านิพูตติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุยยถินทะขีโลปะทะวิงสิตโตสิยาจะโตพิวาเตพิอาสัมปะกัมปิโยตะทูปะมังสับปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิอเวชะ อเวจจะปัสสติอธัมปีสังเคระตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตุเยอริยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินยาปิเตโหติผู้สัปปะมะตานาเตภะวังอัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเครตนาปนีตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหตุสาหาวัสะทัสสนะสัมปะทายะตะยะสุธรรมาชะหิตาพะวันติสักกายะทิฏฐิวิจิกิจิตัญจะสีละพะตังวาปิ ยะทัติกินจิจะตูหาปาเยหิวะวิปปะมุตโตชะจาพิฐานานิอะพภโกาตุงอิทัมปิสังเครตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุกินจาปิโสกรมมังกะโรติปาสะกังกาเยนะวาจาทุวาจายุ ทะเจตสาวาอภพาโศตะัสะปะติชทายะอภพะตาติทะปะทัสาวุตตาอิรัมปิสังเครัตะนานปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุวะนัปคุมเพยะถาผูสิกะตะเคคิมหานะมาสีปะทมัสมีงคิมหี ตะถูปะมังธรรมะวะรังอะเทสะยินิพพานคามิงประระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทละตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวต,วติโหตุวะโรวะลานยุวะระโทวะละวะราหะโรอ,อนุตตะโรธรรมะวะรังอะเทสะยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวติโหตุขีนางปุรนานังนาวังนัตถิสัม พระวังวิรตตจิตตายะติเกภะวัสมิงเตขีณพีชาอะวิรุนหิฉันทานิพันติทีรายะถายัมปะทีปโปอ,อิทัมปีสังเครัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยานีทา้าปูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวาอันตะลิเคตถาคาตังเทวะมนุษะปูชิตังพุททังณมัสะมา นะม,มัสสะมะสุวติโหตุยานีทัพูตานิสมาคาตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเเคตตะถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมังนะมัสสะมะสุวติโหตุยานีทัพูตานิสมาคาตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเเคตตะถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังคังนะมัสสะมะสุวติโหตุ บทที่สิอ็ดาตานาติปะยะปะริตสัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปะวชิโตสัพพะเวรมาติกันโตนิพุโตจะตุวังพระวะสัพพีติโยวิรชัชตุสัพพะโรโควินสัสตุมาเตภะวะั วันตะดายุสุขีที่คายุโกภะวะอภิวะอภิวะธนะศีลิสะนิจจังวุธาปะจายโนจัตตาโลธรมมาวัฏทันติอายุวัน,นูสุขขังพระลัง บทที่สิอาทิตตปริยายาสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมัย,ยังภะขวาขายายังวิหาราติขายาสีเสสัทิงพิขูสหัสเสนะตัดราโขภะขว,พขวาพิขูอามันเตสิ สัพพังพิกขเวอาทิตตังกินยาพิกขเวสับพังอาทิตตังจากขงพิกขเวอาทิตตังลูปาอาทิตตาจากขวิญญาณังอาทิตตังจากขุสัมผัสโสอาทิโตยามปิทางจากขุสัมผสัสปัจจยาอุปัช,ชติเวทยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังคาราคีนาโทสักีนาโมหคีนาอาทิตตังชาติยาชารามารณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโมโทมานาสหิอุปายาสิทิอาทิตตันติวะทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณัง โสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมภโสอาทิตโตอัมปิทังโสตสัมภสัพปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชารามารานีนะโสเกหิบริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิปุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะอินญานังอาทิตตังคานะสัมสโสอาทิตโตยัมปีทางคานะสัมภสัพป,ปัจ,จยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขขังวา ตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคีนาโทสักคีนาโทหักคีนาอาทิตตังชาติยาชาลามารานีนะโสเกหีปริเทเวหีทุเขหีโทมนาสเสหีอุปายาสเสหีอาทิตตันติวะทามิ ชีวหาอธิตาละสาอธิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชีวหาสัมผัสโสอธิตโตยามปิทางชีวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชาลามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะทามิ กายโยอธิตโตโพทัพาอธิตากายะวิญญาณังอธิตังกายะสัมผัสโสอธิตโตยามปิทังกายะสัมผัสสะปัจจะยาอุปัช,ชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตัง อาทิตตังลาักข,าขินาโทสักขินมามหักขินาอาทิตตังชาติยาชาลามาราเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะทามิมะโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตามะโนวิญญ,ญาณังอาทิตตังมะโนสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทางนะโมสัมผัสสะปัจจะยะอุปัชติเวทายตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาอาทุขะมาสสุข,ขังวา ตัปีอทิตตังเกนะอธทิตตังอทิตตังลาคขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธทิตตังชาติยาชาลามารณีนะโสเกหิปริเทวีหีุทเกหีโทมนาสหิอุปายาสหีอธทิตตันติวะทามิเอวังปัสสังคิขะเวสุตตะวาอริยะสาวะโกจักขุสัมีิปินิพินตติลปเปสุปินิพินตติจักขุวิญญาณีปินิพินตติจักขุสัมภสเสปินิพินตติ ยมปิทางจักขุสัมภัสปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัสมิงปินิพินตติโสตัสมิงปินิพินตติสะเทสุปินิพินตติโสตโสตวิญญาณีปินิพินตติโสตสัมภสีปินิพินตติยมปิทางโสตสัมภัสปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อะทุกขะมาสุขังวาตัสมิปินิพินตติคานาสมิปินิพินตติคันเทสุปินิพินตติคานาวิญญาณีปินิพินตติคานาสัมผัสเสปีนิพินตติยำปิทางคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตันสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมาสุขังวาตาสมิปินิพินตติชีวหายะปินิพินตติ ละเสสุปินิพินตติชีวหาวิญญาณีปินิพินตติชีวหาสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทางชีวหาสัมผัสสัจจญาอุปัชชติเวทายตันสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัสมิปินิพินตติกายาสมิปินิพินตติโพถะเพสุปินิพินตติกายะวิญญาณีปินิพินตติกายาสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทางกายะ สัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอัทุขะมะสุขังวาตัสเมิปินิพินตต,มนมนนนต,ติมานะสเมิปินิพินตติธรรมีสุปินิพินตติมโนวิญญาณีปินิพินตตินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทางมโนสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุกขมร,ระสุ ขังวาตัสมิปินิพินตตะตินิพินทางวิราชาติวิราคาวิมุจตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตะมีติยานังหูติขีนาชาติวุสิตังพัมมะจะลิยางกะตังกะระนียังนาบะดังอิทธิตายาติปะชานาติติอินทะมะโอจะภะคะวา อัตมะนาติพิขุพระวัตโตภาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระนัสมิงพันธะมานตีตตสะพิขุสหัสสะสปะนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติบทที่13า อน,นัตตะลักขาณสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภารานสียังวิหารติอิสิปตนีมิคาทายตระโขพระควาปัญจวคัคคเยพิขูอามันมาเตสิลูปังพิขเวอน,นัตตาลูปัญจหิทางพิขเวอัตาอภวิสะอีทางลูปังอาภาทายะสังวัเตยะสัพเพและเพถะจะลูปเป เอวังมีลูปังหูตุเอวังมีลูปังมาเอาหูส ah ีติยัสมาจะโขพิคเวลูปังอนัตาตัสมาลูปังอาพาทายสังวัตตินะจะลัพติลูเปเอวังมีลูปังหูตุเอวังมีลูปังมาอาหูสีติเวทนาอนัตาเวทนาจะหิทางพิคเวอัตาอาพวิสะนาอิทาง เวทนาอาพาธายสังวตัตเตยะสัพเพทะจะเทจะเวทะนายะเอวังมีเวทะนาหูตุเอวังมีเวทนามาอาโหสิติยสมาจะโขพิคเวเวทนาอานาัตาตาัตาสมาเวทนาอาพาธายสังวตัตตินะจะลพติเวทนายะ เอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาเอาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอัตตาอภภาวิสระนาอิทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะสัพเพทะจะสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาเอาโหสิติยะสมาจะโหกิขเวสัญญา อนัตตาตสมาสัญญาอาภาทายสังวัตติณจะลับสติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหติเอเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังพิขเวอัตาอภวิสังสุณอิทังสังขาราอาภาทายสังวัตเตยุง รัเพศจะสังขารได้สุเอวังมีสังขาราหหตุเอวังมีสังขารามาอหิสุนติยัสมะาจโขพิคววสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาภาทายสังวัตติสังวัตตินะจะรับพติสังขารได้สุติเอวังมีสังขาราหูตุเอวังมีสังขารามาอหิสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิกขเววิญญาปภะวิสะนอิทางวิญญาณังอาภาธายสังวัตเตยะสัพเพทะจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาอะหูสิติยสมาจากโคพิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณัง อาภาธายสังวัตตินะจารพาติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณางหตุเอวังมีวิญญาณางมาอโหสิติตังกินบรญยธาพิกะเวลูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวิปะลินามะธรรมังกาลังนุตัง สะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตนตังกินมัญยะถาภิกะเ,เวเวทะนาวินิจจาวาอ,อนิจจาวาติอนิจจาพันเตนยัมปะนานิจจังทุกข,ขังวาตังสุขังวาติทุกข,ขังพันเตนยัมปะนานิจจังทุกข,ขงังวิปะลินามะธรรมังกาลังนุตังสะมมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถะพิกาเวสัญญาณิจาวาอานิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังทุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขงังวิปะลินามะธรรม,มังกัลลังนุตังสะมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะ มัสมีเอโสมีอัตาติโนเฮตังพันเตตังกินมัญญาถภิกขเวสังคารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาสังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกันลังสุตังสัมนุปสิตรง เอตังมามาเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญะถะพิคขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะตินามะธรรมกาลังนุตัง สัมาณุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมหะมัสมิเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาหิตะตัสมาติหะพิกขเวตังยังกินยังกิน,กนจิรูปังอตีตานาคะตะปัจจุปนังอจฉันตังวาพระหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหิต นางวาปะนีตังวายันทูเลสันติเกวาสับพังดูปังนีตังมะมะเนสหะมัสมีนะัเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาปูตังสับสัมมัปปัญญายัทธทพังยากาจิเวทนาอติตาณาะตะปัจจุปปน,นา อัชต,ตาวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุคุมาวาหินาวาปณีติาวายาทุเลสันติเกวาสภาเวทนานีตังมะม,ะมะนีโสหมะมัสมินณะีโสอัตต,ติเอวะมีตังยะถาปูตังสำม,มัปปัญญายะทัทัพังยากาจิสัญญาอตติตานา คะตะปัจจุปนาอชต,ตาวาพาหิธาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปนิตาวายะยาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะมเมโสอัตติเอวะมีตังยะถาปูตังสัมมัปปัญญายะทัตทะพังเยเกจิสังขาราอติตานาคาตะสปัต จุปปนาอัชต,ตาวาพระหิทาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปะมีตาวาเยทูเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมะสมิมะนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัมปัญญายะทัตทัพังยังกินจิวิญญาณัง อะติตานาะคะตะปัจจุปนงังอชตังวาพะหิทาวาโอลาลิกาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปะณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเมตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะมีตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัทพังเอวังปัสสังพิกะวสุตวาอริยะสาวะโกรูปัสมิปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสังสัญญายะปินิพินตติสังขารีสุปินิพินตติวิญญาณสมิปีนิพินตตินิพินทางวิราชาติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตะมิติ ยานังโหติขีนาปชาติบุติสตังพัมมะจะริยังกะตังกะระนียังนาปะังอิทธายาติปะชานาติติอิทธะมะวจะพระควาอาตามะนาปัญจวะวคียาพิขุพระควาตูพาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระนัสมิน พัญญามานีปัญจะวัคคียานางังพิกุนงังอนุปาทายะอาสวีหิจิตตานิวิมุตจจรูติ